สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศศิธร เนตรภักดีนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวิบูลวิทยา โรงเรียนการกุศลของจังหวัดระยองนะคะ ดิฉันอยู่โรงเรียนนี้ก็เข้ามา สิบ ปีแล้ว ปัจจุบันโรงเรียนวิบูลวิทยาเนี่ยนะคะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับมัธยมหนึ่งถึงระดับมัธยมปีศึกษาปีที่หกค่ะ นะคะ ก็เป็นโรงเรียนของหลวงปู่พา ก็คือชื่อท่านวิบูลย์นะภารกิจนะคะ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนนี้นะคะ โดยมีเจตนารมณ์เนี่ยอยากจะให้เด็กเนี่ยได้มีการศึกษานะ เพราะว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนการกุศลไม่มีค่าธรรมเนียมการเรียนนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยมาเรียนได้ทุกคนนะคะ โดยเด็กส่วนใหญ่เนี่ยผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ปกครองจากจังหวัดอื่นเข้ามาทำงานในจังหวัดระยอง ดังนั้นทางเลือกของเด็กส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เด็กของเราเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเข้าไปเรียนในเมือง เพราะว่าตรงนี้หนึ่งนะห่างไกลนิดนึง เพราะว่าถือว่าเป็นชานเมือง และอย่างหนึ่งผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพที่ไม่ได้มีอาชีพหลักนะคะ เป็นอาชีพหลักลอยนะ เป็นแรงงาน ดังนั้นเด็กที่โรงเรียนของโรงเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสนะ แต่พร้อมที่จะพัฒนา ดังนั้นเจตนารมณ์ของหลวงปู่พาเนี่ยนะคะ ท่านก็บอกว่าเหมือนกับมีนะเจตนารมณ์หรือตั้งปณิธานไว้เลยว่าอยากให้เด็กเนี่ยได้เรียนแล้วก็มีการศึกษาสูงๆได้ออกไปทำงาน ปัจจุบันนี้โรงเรียนของเราเนี่ยนะคะ แต่เดิมเนี่ยนะคะ มีเด็กอยู่ตอนที่ผอ.มาอยู่ตอนปีแรกเนาะ มีเด็กอยู่แค่ไม่ถึงร้อยคน น่าจะสักเจ็ดสิบเก้าคน แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ปัจจุบันจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นมาถึง สองร้อยหกสิบเจ็ด คน แต่เนื่องจากสภาพโควิดปีที่แล้ว ผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ กลับบ้านกับภูมิลำเนา เพราะว่าไม่มีงานทำ คือสภาพของนะโควิดนะเกิดระบาดมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วอะทำให้ยอดเด็กลดลงนะจาก สองร้อยหกสิบเจ็ด ก็ปีแรกเนี่ยลดเหลือ สองร้อยสิบ คนนะ ณ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะคะ เมืองระยองเป็นเมืองเศรษฐกิจใช่ไหมคะนะคะ เด็กจะต้องมีความรู้ที่หลากหลายนะ แล้วก็ต้องสามารถต่อยอดได้ เรียนอย่างเดียว นะอาจจะไม่มีงานทำ เพราะเด็กที่นี่ส่วนใหญ่ขาดทุนทรัพย์ ก็เลยเอาวิชาที่เกี่ยวกับทักษะวิชาชีพเข้ามานะส่วนเกี่ยวข้องอย่างเช่นนะสอนเรื่องเกี่ยวกับการเงินการธนาคารเบื้องต้น สอน demand supply เศรษฐศาสตร์เบื้องต้น นะดูความต้องการของตลาดต้องการซื้อต้องการขาย พอดีตอนนั้นก็ได้แรงบันดาลใจ นะจากครูที่นี่แต่ตอนนี้ท่านสอบบรรจุติดโรงเรียนรัฐบาลไปแล้วก็ผอ.ครับนะปลูกข้าวนะฮะเป็นกิจกรรมดีไหมครับอ่ะเอาเอาก็เอาแล้วก็ไปเชิญปราชญ์ชาวบ้านมาอ่าปราชญ์ชาวบ้านจริงๆแล้วก็คือทำงานมืออาชีพเลยทำนาเนี่ยมืออาชีพนะเป็นร้อยๆไร่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ดูตรงนู้นเขาเขาเขามีไปทั่วค่ะเขาเช่าที่ก็เลยบอกว่า มาช่วยสอนเด็กให้หน่อยว่าหว่านนาดำนาทำอย่างไรเบื้องต้นแรกๆก็ เนี่ยแหละค่ะใช้ปราชญ์ชาวบ้านเพราะตัวผอ.เองอ่ะได้แต่เรียนเรียนเรียนครูเองบางคนก็ เรียนก็ไม่รู้จักหรอกว่าปลูกข้าวอย่างไรดูน้ำอย่างไรเราก็อาศัยปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยค่ะมาทำ แต่ถามว่าเด็กใหม่ๆอ่ะปลูกข้าวไม่เป็นนะให้ไปปลูกข้าวเปล่าหรอกไปปั้นดินกันแล้วก็เขวี้ยงกันเล่นกันนะตัวนี้เลอะไปหมดเลยเอาครูลงไปดูด้วยเอาเด็กลงไปดูด้วยเพราะข้าวเนี่ยเวลาปลูกแล้วเนี่ยไม่ใช่ปลูกทิ้งปลูกขว้างต้องลงไปดูไม่งั้นมันไม่ได้ผลิตผลนะคะปีแรกๆก็ได้ประมาณ ตันหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งได้สามตันก็เยอะอยู่เยอะพอประมาณเยอะที่สามารถส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะแบ่งเป็นสามส่วนให้กับวัดถวายหลวงปู่ให้กับโรงเรียนและอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปขาย เอาไปขายตันหนึ่งได้หมื่นหนึ่งนะคะแล้วก็เอาหนึ่งหมื่นอะ มาทำต่อยอดไปเรื่อยๆนะปัจจุบันนี้นะแทบจะเรียกได้ว่าเราก็ไม่ต้องได้ไปใช้ทุนที่ไหนเอาเอาจำนวนนั้นนะคะมาทำ คือเราประชุมบ่อยๆ แล้วก็ต้องฟังความคิดเห็นเขาด้วยแล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้พูดได้ได้ได้แสดงข้อคิดเห็นเช่นเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอย่างนี้นะคุณครูคิดว่ายังไงดีจริงๆอ่ะผอ.ก็อาจจะมีคำตอบในใจแล้วแหละแต่ด้วยที่ว่าเราก็ต้องเอาความคิดของเขามาใส่กับเราด้วยนะไม่ใช่ว่าเขาคิดแล้วเขาพูดแล้วเราไม่ทำอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่ะเราก็ต้องเอาแนวคิดของคนรุ่นใหม่พวกครูเนี่ย เอามาเอามามีบทบาทในการตัดสินใจในการทำงานแต่ละครั้ง นะมีการประชุมแล้วก็ฟังความคิดเห็น นะถ้าเกิดไปสั่งสั่งอย่างเดียวอ่ะมันมันเหมือนกับบังคับให้เขาทำนะเขาเขาก็อาจจะฝืนๆทำแล้วทำไม่ค่อยดีแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆคลายว่าเออนะนี่เป็นความคิดของผู้คุณนะเข้ามาด้วยแล้วก็ต้องโยงเข้ามาให้มีบทบาทในการทำงาน นะคะ การสื่อสารใช่ไหมคะที่ว่าการคุยใช่ไหมคะก็จะเป็นลักษณะที่ว่าพูดนะมีการประชุมตอนแรกประชุมก่อนแล้วก็ให้เขาลงมือทำแล้วถ้ามีอะไรก็ให้เขามา มาปรึกษาเราได้ใช่ไหมคะอย่างประชุมผู้ปกครองเราก็จะแสดงความคิดเห็นว่าเออหลังจากที่ผอ.พูดถึงนโยบายโรงเรียนไปแล้วนะคะก็ให้ผู้ปกครองเขาบอกมีใครเอ่อเสนอแนะแล้ว ให้ทางโรงเรียนได้รับทราบนะและให้โรงเรียนได้มีส่วนร่วมแล้วก็ที่ช่วยเหลืออะไรได้บ้างผู้ปกครองขอให้ได้แนะนำโรงเรียนด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อยู่ตรงนี้แต่เราก็อยากจะฟังเสียงจากผู้ปกครองซึ่งบุตรหลานของท่านอยู่กับท่านมาเนี่ยท่านอาจจะรู้ว่าต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเสนอมานะคะเอ่อตอนนี้มองที่ถ้าพูดถึงโรงเรียนอะถ้าเป็นพวกพวกของภายนอกอะเนาะตึกอาคารอุปกรณ์การเรียนนะก็น่าจะเพียงพอนะในระดับหนึ่งของนักเรียนของเราที่สองร้อยคนเนี่ยใช่ไหมคะคือคือคือไม่ต้องไปมากกว่านี้ละเพราะถ้ามากกว่านี้แล้วมันจะมันจะเยอะเหมือนสิ้นเปลืองทรัพยากรแต่ตอนนี้กลับไปมองกับตัวเด็กคือคนอยากพัฒนาคนละเมื่อก่อนอ่ะตอนมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆอ่ะอะไรก็ไม่มีตึกก็มีอยู่ตึกเดียวเป็นตึกเป็นตึกของวัดอ่ะโดโดอยู่ตึกเดียวมาขอนะสำนักงานนะผู้ว่านะหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะสำนักพุทธก็ทั้งต้นสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาเอกชนก็ได้นู่นได้ดีมาละอ่ะโอเคทีนี้มองดูนะตัวเด็กอ่ะต้องต้องต้องให้อะไรกับเขาบ้างแต่ว่าความที่ทำนู่นทำนี่ก็ใช้เขาบ่อยบางทีเขานอนอยู่บ้านบอกมาหน่อยมาช่วยผอ.หน่อยแล้วมาดูที่เนี่ยผักมันจะเน่าหมดแล้วไม่เอาเก็บไปขายวัดปะตัวเองทำไว้แล้วไม่ไม่ตามงานล่ะก็เลยสนิทกับเด็กก็เลยถามเด็กว่าเออจบม หกแล้วจะไปไหนอะลูกหนูอยากเรียนต่อแต่หนูไม่มีตังค์พ่อแม่ทะเลาะกันไม่มีแล้วยิ่งยิ่งไปถามแม่ยิ่งหนักเลยแม่บอกไม่รู้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้คือคือเขาไม่ได้ติดต่อแล้วเด็กอะเคว้งคว้างมากเลยค่ะดังนั้นอืมสิ่งที่เราจะมอบให้กับเด็กตอนนี้คือการศึกษาอยากให้เขาเรียนสูง